ข้อสาม ให้หาผลบวกของ โจทย์ต่อไปนี้ ข้อนี้ข้อย่อยเยอะนะเนี่ย สู้ๆน้องๆ ข้อหนึ่ง เขาในวงเล็บเขาให้เราบวกสามสิบแปดกับห้า อ๋ออย่าลืมว่า ไอ้โจทย์ประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีวงเล็บมาให้เนี่ยเราต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอนะอย่าลืม ทำในวงเล็บก่อนเสมอ เสมอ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  เพราะฉะนั้นข้อแรกในวงเล็บสามสิบแปดบวกกับห้า สามแปดบวกห้าได้ ห้าบวกแปดได้สิบสามทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งดึงลงมาเป็นสี่ สี่สิบสาม ไอเนี่ยคือสี่สิบสาม บวกกับลบสอง สี่สิบสามบวกกับลบสองได้เท่าไหร่ เดิมมีอยู่สี่สิบสามหักลงไปสองเป็นสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตอบสี่สิบเอ็ด มันคือการเอาค่าสมบูรณ์ของสี่สิบสามก็คือสี่สิบสาม ลบค่าสมบูรณ์ของลบสองก็คือสอง ได้สี่สิบเอ็ด แล้วตอบในเครื่องหมายที่ค่าสมบูรณ์มากที่สุด ค่าสมบูรณ์นี้คือสี่สิบสามค่าสมบูรณ์อันนี้คือสอง เพราะฉะนั้นสี่สิบสามมากกว่าสอง สี่สิบสามเป็นบวกสี่ สี่สิบสามเป็นเครื่องหมายบวกส่วนสองเป็นเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นตอบเครื่องหมายบวก บวกสี่สิบเอ็ดก็คือสี่สิบเอ็ด ข้อสองทำในวงเล็บ ในวงเล็บเนี่ยมันคือห้าบวกกับลบสอง ห้าบวกลบสองทำไง มันก็คือห้าลบสองนั่นแหละคือเรามีอยู่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราลบลงสอง เอ้ยศูนย์สิ ขอโทษหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราบวกห้าแล้วเราลบสองเพราะฉะนั้นจุดนี้คือสาม ในวงเล็บเนี่ยคือสาม แล้วสามสิบแปดบวกสามได้เท่าไหร่ สามสิบแปดบวกสามเท่ากับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ตอบสี่สิบเอ็ด เอ๊ะทำไมเท่ากัน เอ๊ะทำไมเท่ากัน ตั้งข้อสังเกตทำไมเท่ากัน เอาไว้ก่อน มาดูข้อสามต่อ ข้อสามเนี่ย ลบสิบห้าบวกเจ็ด ลบสิบห้าบวกเจ็ดคิดยังไง เอาค่าสมบูรณ์ของลบสิบห้าก็คือสิบห้า ลบค่าสมบูรณ์ของเจ็ดก็คือเจ็ด เป็นแปดใช่ไหม สิบห้าลบเจ็ด เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แปด โอเค แต่ลบสิบห้ามากกว่าเจ็ด เพราะลบสิบห้าเนี่ยมันลบมากกว่าบวก เพราะฉะนั้น ตอบเป็นเครื่องหมาย ลบ เนี่ยคือลบแปด บวกกับลบสาม ลบแปดบวกลบสามได้เท่าไหร่ ตอนแรกลบอยู่แล้วแปด ลบไปอีกสาม มันคือเหมือนกับสามบวกแปด แต่เป็นเครื่องหมายลบ สามบวกแปดได้สิบเอ็ด ไปทางซ้ายแปดที ไปอีกสามที คือไปทางซ้ายทั้งหมดสิบเอ็ดที เพราะฉะนั้นตอบลบสิบเอ็ด ชึบ ข้อสี่ล่ะ ข้อสี่นี่เลขเหมือนกันเลยนี่ใช่ไหม มันจะเท่ากันหรือเปล่า เจ็ดบวกกับลบสาม เจ็ดบวกกับลบสาม เจ็ดบวกลบสามเนี่ย มันก็คือเจ็ดลบสาม เจ็ดลบสามได้เท่าไหร่ สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสี่ บวกอยู่กับลบสิบห้า สี่บวกลบสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ มันคือเส้นจำนวนที่เดิม เราลบอยู่สิบห้า แล้วเราบวกกลับมาสี่ เพราะฉะนั้น ไอ้ผลต่างตรงเนี้ย จากศูนย์นะ ไอ้ผลต่างตรงนี้คือคำตอบ แต่มันอยู่ฝั่งซ้ายของศูนย์อยู่ เพราะงั้นมันเป็นเลขลบ แต่ลบเท่าไหร่ล่ะ เดิมมาสิบ ลบสิบห้าบวกสี่ ไอ้ตรงเนี้ย มันมีอยู่สิบเอ็ดหยึก ถูกปะ สิบเอ็ดหยึก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด ได้คำตอบแล้วมันคือลบสิบเอ็ด ทำไมเท่ากันอีกแล้วอ่ะ โอ้ my god มันต้องมีอะไรแน่ๆ ใช่ไหม อืม ต่อมาข้อห้า ลบหนึ่งบวกสอง เราต้องทำในวงเล็บก่อน ไอ้ลบหนึ่งบวกสองเนี่ย ได้เท่าไหร่ ลบหนึ่งบวกสอง บวกสอง ตรงนี้คือหนึ่ง ลบหนึ่ง แล้วบวกสอง หนึ่งบวกสอง ได้หนึ่ง น้องดูนี่นะ เส้นจำนวน ตอนแรกเราเริ่มจากศูนย์ เราลบหนึ่ง แล้วเราบวกสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหนึ่ง นะคะ ตอบหนึ่งนะตรงนี้ พอได้ตรงนี้เป็นหนึ่งปุ๊บ หนึ่งบวกอยู่กับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง อันนี้เรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง โอเคนะ ข้อต่อมาข้อหก ข้อหกในวงเล็บคิดยังไง ในวงเล็บเอาสองบวกหนึ่งเป็น ไม่ต้องคิดนี่หว่า สาม สามบวกอยู่กับลบหนึ่ง มันคือเรามีสามแล้วเราหักออกหนึ่ง แสดงว่าเราเหลืออยู่สอง ต่อมาข้อนี้ เข้าใจนะ เท่ากันอีกแล้วแฮะ เท่ากันอีกแล้ว ต่อมาข้อนี้ ลบหนึ่งบวกกับลบหนึ่ง เดิมลบอยู่หนึ่ง ลบไปอีกหนึ่งกลายเป็น ลบสอง ลบสองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ลบสองบวกหนึ่งเนี่ย เริ่มจากศูนย์ ลบสอง เนี่ยคือลบสอง แล้วบวกหนึ่ง อันนี้คือศูนย์ลบหนึ่งลบสองลบสาม โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบลบหนึ่ง อันนี้ทำวิธีเดียวกัน ลบหนึ่งบวกหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่ที่เดิมเป็นศูนย์ เลขเดียวกันแต่เครื่องหมายตรงข้ามกัน เจอกันบวกกัน หักล้างกันกลายเป็นศูนย์ อันนี้คือศูนย์บวกอยู่กับลบหนึ่งถูกปะ เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์บวกกับลบหนึ่ง มันก็คือลบหนึ่ง เพราะอะไรก็ตามบวกศูนย์จะได้ตัวมันเอง นะ ลบหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้ลบหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง สามบวกศูนย์ก็ได้สาม เพราะศูนย์เนี่ยเป็น เลขที่จะไม่ไปเพิ่มค่าหรือลดค่าให้เลขอื่นใดๆ อืม ต่อข้อเก้า หกบวกสี่บวกกับลบสิบ หกบวกสี่เนี่ย บวกธรรมดาเลย ได้เท่าไหร่ ชูหกนิ้ว นับเพิ่มขึ้นมาอีกสี่นิ้วได้ สิบ อันนี้คือสิบบวกอยู่กับลบสิบ เลขเดียวกันเครื่องหมายตรงข้ามกัน บวกกัน หักล้างกันได้ ศูนย์ เก่งมาก ต่อมา ข้อสิบ ในวงเล็บเนี่ย สี่บวกกับลบสิบ คิดได้เปล่า สี่บวกกับลบสิบ ค่าสมบูรณ์ของสี่คืออะไร คือสี่ ค่าสมบูรณ์ของลบสิบก็คือสิบ เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์มันต่างกันอยู่เท่าไหร่ ต่างกันอยู่หก แต่ว่าสิบเนี่ยมากกว่าสี่ เพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องหมายหน้าสิบคือเครื่องหมายลบ ได้ลบหก นึกดูสิตอนแรกเนี่ย เรามีอยู่สี่ แต่เราลบไปสิบ แสดงว่าต้องติดลบใช่ไหม เพราะเราลบไปมากกว่าที่มีอยู่ ติดลบอยู่เท่าไหร่ ติดลบอยู่หก อืม แสดงว่าข้อนี้คือหกบวกกับลบหก แล้วหกบวกกับลบหกนี้เท่ากับเท่าไหร่ เลขเดียวกันเลย แต่เครื่องหมายตรงข้ามเนี่ย บวกกันได้ศูนย์ถูกไหม อืม ต่อมาข้อสุดท้าย สิบสองบวกอยู่กับลบสาม ทำในวงเล็บก่อนนะ อย่าลืม สิบสองบวกกับลบสามเท่าไหร่ มันคือสิบสองลบสาม สิบสองลบสาม ได้ เก้า ข้อนี้คือเก้าบวกอยู่กับลบแปด คือเดิมเนี่ยเราบวกไปเก้า ชึบ สมมุติว่าเก้าแล้วนะ บวกเก้า จากศูนย์ แล้วเราลบไปแปด ชึบ ลบแปด ตรงนี้คือ หนึ่ง ตอบหนึ่ง มีอยู่เก้านิ้ว หักกลับไปแปดนิ้ว เหลือกี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่ง โอเคนะ ต่อมาข้อสิบสองข้อสุดท้าย ลบสามบวกกับลบแปด เลขลบบวกกับเลขลบเนี่ย มันมีแต่ลบเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าสมบูรณ์ของมัน สามกับแปดเนี่ย มาบวกกัน แล้วติดลบไปข้างหน้า คือลบสิบเอ็ด ข้อนี้จะได้สิบสองบวกอยู่กับลบสิบเอ็ดแล้วสิบสองบวกอยู่กับลบสิบเอ็ดเนี่ยคือเดิมเรามีอยู่สิบสอง เราลบออกสิบเอ็ด ลองนับนิ้วดูดิมีอยู่สิบสองนิ้วยืมนิ้วแม่ยุนิ้วพ่อมาสองนิ้ว แล้วหักออกทีละนิ้วสิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดนิ้วเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งอืม อ้อตรงเนี้ย ที่ เขาบอกว่า ลบสาม บวกกับลบแปด หรือสามบวกกับแปด หรือลบสามบวกกับแปด หรือสามบวกลบแปด อันเนี้ยเครื่องหมายเดียวกันบวกกันเราจะเอาค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันแปดบวกสามคือสิบเอ็ด แต่ติดเครื่องหมาย โอเคนะข้อนี้สามบวกแปดก็คือสิบเอ็ด แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันเราจะเอาค่าสมบูรณ์ของมันก็คือสามกับแปดมาลบกันหาผลต่าง ไอ้คำว่าหาผลต่างเนี่ยเราจะต้องเอาค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าลบค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าเสมอก็คือเอาแปดลบสามเหลือห้าแต่ข้อนี้บวกมากกว่าลบเพราะฉะนั้นตอบบวกห้าส่วนข้อนี้ สามบวกอยู่กับลบแปด เครื่องหมายต่างกันเอาค่าสมบูรณ์มาหาผลต่างคือเอาแปดลบสามได้ห้า แต่ข้อนี้ ค่าลบมากกว่าค่าบวกเพราะฉะนั้นห้าต้องติดลบ อันนี้คือสรุปวิธีการ บวกลบ ให้จำง่ายๆทีนี้ที่พี่ให้น้องสังเกตตั้งแต่ข้อแรกๆเนี่ยที่ว่ามันเท่ากันเห็นปะ อันเนี้ยมันคือการสมบัติการสลับ สมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม สมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม ดูนะเดี๋ยวให้ดูข้อแรกก่อน อุ้ยกลับด้าน ข้อแรกเนี่ยสามสิบแปด ห้าลบสองแต่เขาเลือกบวกสามสิบแปดกับห้าก่อน แล้วค่อยมาบวกกับสองบวกกับลบสองทีหลัง ส่วนข้อนี้สามสิบแปด ห้าลบสองเหมือนกันแต่เขาเลือกบวกคู่หลังก่อนแล้วค่อยมาบวกสามสิบแปด แต่สองอันนี้เท่ากันเพราะมันคือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มการบวก ของจำนวนเต็ม สังเกตการวงเล็บมันอะคือไอเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดิม คือเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากบวกสามสิบแปดกับห้าก่อน เป็นบวกห้ากับลบสองก่อน แล้วข้อนี้ก็เปลี่ยนจากลบสิบห้าบวกเจ็ดก่อน มาเป็นบวกเจ็ดบวกกับลบสามก่อน ส่วนข้อนี้ก็เหมือนกัน ลบหนึ่งบวกกับสองก่อน แต่อันเนี้ยเอาสองบวกกับหนึ่งก่อน ลบหนึ่งบวกทีหลัง แต่เลขที่บวกกันทั้งหมดอะเหมือนเดิม สังเกตปะ อันนี้เขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มการบวก เดี๋ยวต่อไปน้องก็จะได้เรียน